ในอดีตของประเทศไทยนั้นมีระบบเศรษฐกิจแบบเลี้ยงตัวเอง แต่ละครอบครัวสามารถปลูกพืชผลไว้รับประทานเองได้ในครัวเรือน ข้าวของเครื่องใช้ก็เป็นสิ่งที่ทำเองโดยอาศัยวัตถุดิบที่มีตามธรรมชาติ แม้แต่เสื้อผ้าก็ทอขึ้นใช้เอง เมื่อสังคมพัฒนาขึ้น พืชพันธุ์ธัญญาหาร ตลอดจนสิ่งของเครื่องใช้ที่มีความจำเป็นมีปริมาณมากกว่า ต่อมาเมื่อสังคมเจริญขึ้นเป็นเมืองใหญ่ มีสภาพและฐานะเป็นสังคมเมือง การค้าขายมีการขยายตัว ส่งผลให้ความต้องการสิ่งของอุปโภคและบริโภคนั้นมีมากขึ้นไปด้วย จึงต้องมีสถานที่สำหรับซื้อขายสินค้าเหล่านั้นที่เรียกว่าตลาดนั่นเองค่ะ จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์นั้นทำให้เราทราบว่าในสมัยสุโขทัยได้มีตลาดเกิดขึ้นแล้ว เรียกว่าตลาดประสาน เป็นแหล่งซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้า เครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ และสัตว์ที่ใช้เป็นแรงงาน เป็นพาหนะ เช่น วัว ม้า ทั้งของชาวเมืองสุโขทัยและชาวเมืองใกล้เคียงค่ะ ในสมัยสุโขทัย รูปแบบของตลาดมีเพิ่มมากขึ้น คือมีทั้งตลาดบกและตลาดน้ำ สำหรับตลาดน้ำ หรือตลาดที่มีการค้าขายในน้ำ เริ่มมีมากขึ้นในสมัยอยุธยา เนื่องจากสภาพภูมิศาสตร์ของกรุงศรีอยุธยาเป็นเกาะ ล้อมรอบด้วยแม่น้ำ การคมนาคมจึงต้องอาศัยทางน้ำเป็นสำคัญ มาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น มีการนำชื่อของเชื้อชาติมาตั้งชื่อตลาด เนื่องจากไทยยังมีสงครามกับดินแดนใกล้เคียงอยู่บ้าง และทุกครั้งที่ชนะศึกสงคราม ก็มักจะกวาดต้อนผู้คนจากเมืองต่างๆที่ตีได้ ให้มาตั้งหลักแหล่งในกรุงเทพหรือตามหัวเมืองต่างๆ เชลยที่ถูกกวาดต้อนมานี้ จะอาศัยรวมกันเป็นหมู่เหล่า เช่น ตลาดมอญอยู่บริเวณปากเกร็ดสามโคก ตลาดยวนอยู่บริเวณถนนสามเสนบางโพ ซึ่งในช่วงปลายของสมัยนี้ไทยได้เผชิญกับการขยายตัวของทุนนิยมตะวันตก ที่เข้ามาแสวงหาอาณานิคมเพื่อเป็นแหล่งทรัพยากรตลาด และเป็นที่ระบายสินค้า ลักษณะทุนนิยมของเศรษฐกิจไทยจึงเริ่มก่อตัวขึ้น เศรษฐกิจแบบทุนนิยมของไทยเริ่มขึ้นหลังจากพ.ศ. 2398 และได้พัฒนาต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ตามสภาพสังคมเศรษฐกิจ และรูปแบบการเมืองการปกครองที่เปลี่ยนไป ซึ่งมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น รวมทั้งชาวจีนและแขกที่เข้ามาค้าขายและตั้งถิ่นฐานในกรุงเทพ ก็มีตลาดในชุมชนของตนโดยเรียกขานตามสัญชาติเป็นย่านๆไป เช่น ตลาดจีน อยู่บริเวณสำเพ็ง เยาวราช ตลาดน้อย ตลาดแขก อยู่บริเวณถนนตานี ถนนจักรพรรดิพงษ์ เศรษฐกิจแบบตลาด เริ่มก่อตัวขึ้นอันเนื่องมาจากการนำแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมาใช้ในปีพ.ศ. 2504 ส่งผลให้เศรษฐกิจของไทยมีอัตราการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง ปริมาณการนำเข้า การส่งออกมีมูลค่ามากขึ้น ส่งผลต่อวิถีชีวิตของคนไทยอย่างมาก จนถึงช่วงปีพ.ศ. 2540 ไทยได้ประสบกับวิกฤตต้มยำกุ้ง ก่อให้เกิดปัญหาทางด้านเศรษฐกิจอย่างรุนแรงต่อสังคมทุกภาคส่วน และในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการสร้างถนนและขุดคลองขึ้นหลายสายในกรุงเทพ เมื่อถนนตัดผ่านสถานที่ใดก็ย่อมเกิดชุมชนและความเจริญขึ้น ทุกคนจะเห็นได้ว่าปัจจุบันสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเข้ามาช่วยทำให้มนุษย์สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น การซื้อของใช้อุปโภคและบริโภค ไม่จำเป็นต้องเดินทางออกไปซื้อแบบในอดีตอีกแล้ว แต่การซื้อขายสินค้าออนไลน์ก็ยังมีข้อดีและข้อเสียอยู่มาก จึงถือว่าการซื้อขายผ่านตลาดออนไลน์บนแอปพลิเคชันต่างๆ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับยุคที่ใช้ระบบการสื่อสารเป็นปัจจัยที่ 5 ไปแล้ว ในส่วนของมุมมองของร้านค้าที่มองการไกลก็กำลังปรับตัวรับกระแสใหม่นี้ โดยใช้ช่องทางดิจิทัลมาขยายหน้าร้านของตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอดีหนูเป็นนักศึกษาจากมหาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะคะกำลังทำโครงการเกี่ยวกับตลาดวันนี้จะรบกวนสอบถามพี่นิดนึงค่ะ
ครับ
พี่ชื่ออะไร
ครับพี่ชื่อโบ๊ทนะครับเป็นเจ้าของร้านสมบูรณ์นานาพันธ์ครับเปิดอยู่ที่มิกจตุจักร
ส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้าที่เข้ามาในร้านเนี่ยค่ะจะเป็นกลุ่มลูกค้าประเภทไหนคะ
มากกว่า 50%เป็นชาวต่างชาติครับ
เป็นชาวต่างชาตินะคะ
อ่าส่วนประมาณ 40%จะเป็นคนไทย
อืม สินค้าที่ขายให้กับชาวต่างชาติเนี่ยค่ะเขาซื้อเยอะไหมคะซื้อ
ซื้อเยอะเหมือนกันครับเพราะเขาซื้อกลับไปฝากครอบครัวเขา
อ๋อ
ครับก็จะขายรองเท้ากับเสื้อนักศึกษาแล้วก็เสื้อนักเรียน
อืมร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วอะคะ
ประมาณ5ปีได้แล้วครับ
5 ปีเนาะ
ครับผม
โอเค ร้านของพี่ตั้งอยู่ที่
ศูนย์การค้ามิกจตุจักรครับชั้น G ครับ
อืม โอเค <chuckles> มีกี่สาขาคะมี
มี2ครับ
สองสาขาเนาะ
มีที่ JJ Mall อีกที่หนึ่ง
โอเคค่ะ
แวะแวะได้
<chuckles> ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ร้านของพี่ขายสินค้าอะไรคะ
ก็จะเป็นประเภทสบู่ แล้วก็มีน้ำหอมพวกเกี่ยวกับสปาเนี่ยครับ
สบู่ อ๋อ ร้านพี่เปิดมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
เปิดมาพร้อมห้างก็ประมาณ3ปีครับ
อ๋อห้างนี้สร้างได้3ปีเนาะ
ประมาณครับ
อืมแล้วส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้าที่เข้ามาซื้อสินค้าในร้านน่ะค่ะจะเป็นกลุ่มลูกค้าประมาณไหนอะคะ
ก็ต่างชาติอย่างเงี้ยครับก็
ส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาติ
ใช่ครับ
อืมแล้วคนไทยล่ะคะมีไหม
คนไทยก็มีบ้างครับ
อืมแล้วปริมาณการซื้อแต่ละครั้งของลูกค้าอะค่ะที่เป็นต่างชาติเนี่ยเขาซื้อเยอะไหมคะ
ก็เยอะนะครับก็ หลายอย่างครับแล้วแต่เขาชอบอะไรเงี้ยครับ
อืม ก็น่าจะซื้อไปเป็นของฝาก
ใช่ๆของฝากครับ
อืม โอเคค่ะร้านพี่ตั้งอยู่ที่
มิกจตุจักรครับ
มิกจตุจักรนะคะ
ชั้น 1ครับ
ชั้น1เนาะโอเค